ธันวามานี่มานี่มานี่เร็วมาเร็วๆธันวามา เดินเร็วๆมามาใกล้ถึงเร็ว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 เก่งจังเลย เอ้ย ธันวาก็เหมือนกับเพื่อนหนูเวลาว่างๆหนูก็จะเข้าไปเล่นกับเขาในคอกเข้าไปกอดไปลูบเขาหนูผูกพันกับเขาหนูเล่นกับธันวาทุกวันหนูรักธันวาค่ะธันวาสบายไหม คนอื่นเขาจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นเพื่อนแต่เพื่อนหนูไม่เหมือนใครเพราะว่าเขาเป็นควายแคระค่ะ ไม่ใช่ลูกควายแล้วค่ะเขาเป็นควายแคระที่โตเต็มที่แล้วค่ะเช่นธันวาสองปีครึ่งค่ะ หนูว่าควายฉลาดพอๆกับหมาเลยค่ะเพราะว่าหนูเรียกชื่อเขาเขาก็จะหันมามองเราอย่างธันวาหนูเรียกชื่อเขาเขาก็จะวิ่งมาหาหนูค่ะหรือบางตัวเขาก็จะร้องหาเพื่อนเวลาเพื่อนไม่อยู่ค่ะ หนูมีความสุขเวลาได้อยู่กับธันวาค่ะเพราะว่าเขาขี้อ้อนบางทีเขาก็เอาหัวมาชนมาหมุนหนูค่ะหนูสนิทกับพวกเขามากเลยค่ะขนาดหนูปิดตาหนูยังรู้เลยค่ะว่าเขาชื่ออะไร พวกเขาอยู่กับหนูตั้งแต่เด็กตอนนั้นหนูกลัวธันวาเขาจะขีดค่ะเพราะว่าเขาเขากำลังขึ้นค่ะตอนหนูอยู่อนุบาลสองย่าบอกให้หนูลองไปจับดูค่ะหนูก็กลัวอยู่ค่ะแต่เขาเอาลิ้นมาเลียมือหนูหนูก็เลยรู้ว่าเขาจะไม่ชนหนูแล้วหนูก็เลยกล้าหนูก็เล่นกับเขามาเรื่อยๆเลยค่ะ ควายให้ความสุขหนูความสนุกเวลาหนูไม่มีเพื่อนหนูก็เล่นกับเขาเขาเป็นเหมือนเพื่อนแก้เหงาให้หนูด้วยค่ะเวลาหนูเจอคนไม่รู้จักหนูก็จะเขินค่ะหนูก็จะไม่กล้าพูดกับพวกเขาเวลามีคนถามเรื่องควายแคระหนูหนูก็จะรู้อยู่ค่ะแต่หนูก็จะเขินไม่กล้าพูดคุยอยู่ดีค่ะ ที่บ้านหนูเลี้ยงควายไว้ผสมแล้วก็ประกวดที่นี่มีควายแคระทั้งหมดหกตัวค่ะตัวที่เด่นๆก็มีประมาณสามตัวค่ะนี่คือธันวา น่ารักขาโกงหางงอค่ะ ตัวนั้นชื่อกัญญา เวลาเดินเล็บเขาจะขบกันหางเขาจะไม่ค่อยมีขนเขาก็จะเหลี่ยมเหลี่ยม สาคูจะแตกต่างกับเพื่อนตรงที่เวลาจับเขาตรงปลายมันจะแปรๆค่ะแล้วก็ขนเขายาวค่ะ การประกวดมีปีละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง กรรมการเขาก็จะแบ่งประเภทการประกวด เพศผู้เพศเมียค่ะ แล้วก็ฟันน้ำนมฟันแท้ค่ะ ควายแคระต้องมีลักษณะเหมือนควายใหญ่ย่อส่วน แต่ว่าร่างกายมันต้องสมส่วน ตัวเล็กขาตรง ที่บ้านมีถ้วยรางวัลเยอะเยอะจนจำไม่ได้เลยค่ะ วันหยุดหนูก็จะตื่นหกโมงมาเล่นกับทุกตัว ในห้องหนูมีหกตัว มีน้องธันวา กัญญาค่ะ แล้วก็ตะเภาแก้ว ชบาแก้ว เมฆผลาค่ะ สาคูค่ะ เวลาหนูมาหาเขาตอนเช้าหนูก็จะลูบเขาค่ะ แล้วก็ถามเขาว่าตื่นหรือยัง ถ้าเขายังไม่ตื่นก็จะลูบตาให้เขา เขาก็หลับ ธันวา นอนเร็ว บางครั้งธันวาเขาก็โกนเสียงแบบนี้ค่ะ จากนั้นหนูก็จะเอาไม้กวาดมาปัดรางอาหารให้เขา ให้อาหารใหม่ให้เขา มาเร็ว มากินเร็ว เช่นฟางแล้วก็หญ้าสดค่ะ บางครั้งหนูก็ให้กล้วยธันวาค่ะ เพราะว่าธันวาชอบกินกล้วย หลังจากนั้นหนูก็จะล้างที่ใส่น้ำให้เขาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่ค่ะ ทุกวันหนูจะพาเขาไปนอนน้ำที่สระทีละตัว ตัวนึงเขาจะใช้เวลานอน สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เวลาอยู่ในน้ำเขาก็จะพลิกตัวมุดน้ำ หนูก็จะนั่งรอขอบสระจับเชือกเขาไว้ค่ะ ถ้าไม่จับเขาจะหลุดเดินควายตัวอื่นขีด หรือบางทีหนูก็จะลงไปเล่นน้ำกับเขาด้วยค่ะ เวลาขึ้นจากสระไม่ต้องเช็ดตัวให้เขาค่ะ เพราะว่าเขาจะแห้งเองค่ะ ควายขาดน้ำไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเหนื่อยแล้วเขาก็จะร้อนค่ะ เวลาเราไม่มีเวลาเราก็จะเอาสายยางมาฉีดให้เขาค่ะ
เคยเห็นควายนอนจมปลักหรือแช่น้ำเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพวกเขาขี้เกียจนะ แต่เป็นเพราะว่าควายมีต่อมเหงื่อน้อยมาก จึงไม่สามารถระบายความร้อนด้วยเหงื่อแบบเราได้ เมื่ออยู่กลางแดดนานๆ ผิวหนังที่มีสีเข้มยังดูดซับความร้อนได้ดีอีกต่างหาก พวกเขาจึงต้องหาวิธีระบายความร้อนแบบเร่งด่วนด้วยการแช่น้ำ ซึ่งวิธีนี้เองจะสามารถถ่ายเทความร้อนจากร่างกายไปสู่น้ำได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดอุณหภูมิและยังสร้างสมดุลให้กับร่างกาย แถมโคลนที่ติดตามตัวขึ้นมาเนี่ยยังเป็นฟิลเตอร์กันแดดกันแมลง และยังช่วยป้องกันการระเหยของน้ำจากผิวหนังทำให้ร่างกายเย็นได้นานกว่า การแช่น้ำและปลักโคลนจึงเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติที่ช่วยให้ควายเย็นฉ่ำสบายตัวตลอดเลยครับ
ช่วงใกล้การประกวดบ้านเราจะเตรียมควายค่ะ เขาเลือกควายแคระที่ขาใหญ่แล้วก็สมส่วนแล้วก็ตรง การกินอาหารก็ต้องเคร่งครัดเอาใจใส่ กล้วยน้ำว้าต้องให้เขากินตลอดค่ะ เพราะว่าให้เขาแข็งแรงค่ะ ต้องทาน้ำมันรักษาผิวแล้วก็อาบน้ำให้เขาทุกวันค่ะ การอาบน้ำควายสิ่งแรกต้องเอาเชือกเขามาผูกไว้กับรั้วเหล็กเอาน้ำราดเขาจากนั้นแล้วก็เอาน้ำใส่กระมังแล้วก็ใส่สบู่เหลวตีฟองค่ะ แล้วเอาผ้าหรือแปรงมาจุ่มถูตัวเขาค่ะ ล้างน้ำให้เขาแล้วก็เอาเขาเข้าคอก เดินเร็วๆ หนูก็จะตรวจดูบาดแผลให้เขาถ้ามีแผลหนูจะให้พ่อพ่นยาให้ค่ะ นี่ไงพี่ก้าว
ตรงนี้บ่
ใช่
มีกี่แผลลูก
อยู่นั่นด้วย
ไหนด้วย
อยู่จมูก หนูต้องฝึกสมาธิให้ควายด้วยค่ะ วิธีคือหนูจะพาเขาไปใต้ต้นไม้ที่มีเชือกอยู่ แล้วก็โยงเชือกไปผูกกับเขา ฝึกให้เขายืนนิ่งๆ แล้วก็หน้าเชิดขึ้น ถ้าเขายืนไม่นิ่งหนูก็จะดึงเชือกเพื่อให้เขานิ่งและมีสมาธิค่ะ แล้วก็มีการฝึกท่ายืนด้วย ถ้าเขายืนขาไม่ตรงกัน หนูก็จะดึงเชือกให้เขาขยับขาให้ตรงกันค่ะ หนูฝึกแล้วหนึ่งตัวชื่อตะเภาแก้วค่ะ เขาได้รางวัลมาแล้วด้วยค่ะ เวลาหนูพาเขาไปงานประกวดหนูก็สงสารเขากลางคืนเขาก็นอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียงลำโพงที่งานมันดัง หนูก็ต้องเข้าไปปลอบเขา หนูรู้ว่าเขาเหนื่อยแต่หนูต้องพาเขาไปลุ้นรางวัล พอได้รางวัลกลับมาครอบครัวเราก็มีความสุขทั้งบ้านเลยค่ะ
วันนี้จะมีคนมาเที่ยวแล้วเราวันนี้จะต้องเตรียมสถานที่
วันนี้มีพี่ๆอสมมาขอดูงานที่ฟาร์มเราน้ำม่อนบอกว่าหนูรู้การเลี้ยงควายอยู่แล้วแต่หนูไม่กล้าพูดกับคนอื่น เขาก็เลยอยากให้หนูพาพี่ๆทัวร์แล้วก็อธิบายการเลี้ยง หนูไม่เคยทำเลยค่ะ ตื่นเต้นมากแต่หนูก็อยากลองค่ะ ธันวาวันนี้พี่ๆจะพาคนมาทัวร์นะ ขอกำลังใจหน่อยนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคณะพี่ๆอสมครับผม พวกเราฟาร์มสุขยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบเฟิร์น คนนี้ชื่อเด็กชายธันวานามสกุลฟาร์มสุขค่ะ สองปีครึ่งค่ะ
หนูชื่อกันเก้า คนนี้ชื่อ เด็กหญิงกัญญานามสกุลฟาร์มสุขสองปีครึ่งค่ะ
น้องอยู่อนุบาลสองแล้วใช่ไหมคะ
น้องทานอาหารเยอะไหมคะ วันวันหนึ่ง
เยอะอยู่ค่ะ
เวลาอาบน้ำทำไงคะ
เอาแปรงมา มาจุ่มลงไปหรือผ้าก็ได้ค่ะ สีชมพูชื่อตะเภาแก้วค่ะ
ครับเข้าไปถ่ายรูป
ตัวนี้ชื่อธันวาค่ะ
ขอคุณแม่จับหน่อยนะคะ
เป็นไกด์ครั้งแรกหนูรู้สึกเขิน แม่แม่อสมเขามาเยอะ หนูได้พูดเรื่องควายแคระแล้วก็หนูพัฒนาตัวเองขึ้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้หนูภูมิใจค่ะ
ดูแลควายยังไงคะตอนเช้า
ก่อนจะลงน้ำต้องฉีดน้ำใส่สายยางให้เขาค่ะ
ต้องแปรงฟันให้เขามั่งไหม
ไม่ค่ะ
แปรงเหรอ
อาบน้ำให้เขาให้ดูหน่อยค่ะ
วันนี้ทำให้หนูมั่นใจพูดต่อหน้าทุกคนมากขึ้น ให้หนูเขินอายลดลงค่ะ ควายแคระเป็นเหมือนเพื่อน เขาช่วยผ่อนคลายความเครียด หนูมีแม่ มีพ่อ มีย่า แต่ควายเขามีหนูคนเดียว หนูก็เลยรักเขามาก หนูรู้ว่าเขาอยู่กับหนูเขามีความสุขค่ะ อนาคตหนูอยากเป็นครูค่ะ เพราะว่ามันสนุก แต่ว่าหนูก็อยากเป็นเจ้าของฟาร์มควายแคระ หนูอยากเพาะพันธุ์ขายแล้วก็ประกวดเหมือนที่พ่อหนูทำค่ะ